Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมจากค่ายค่ายหนึ่งครับ ซึ่งแบบว่าทำขวดออกมาได้เหมือนกันแทบทุกขวดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้อ่านตรงขวดเนี่ยก็คงไม่รู้นะครับว่าเป็นกลิ่นอะไรนะ นั่นก็คือ Diptyque ครับ Diptyque หรือว่า Diptyque นะครับก็เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะครับ แบรนด์นี้ก็จะมีชื่อนะครับเป็นชื่อรุ่นต่างๆเนี่ยเป็นชื่อฝรั่งเศสหมดเลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับที่นำมารีวิวเป็นตัวที่เป็นมินต์นะครับก็คือ Eau de Minthe นะครับหรือว่า Eau de Menthe นะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่านแบบฝรั่งเศสว่า Eau de Menthe นะครับตัวนี้เนี่ยแปลว่ามินต์นะครับก็เป็นตัวเดียวกับคำว่า menthe นะครับหรือว่า minty นะครับในภาษากรีกเป็นกลิ่นที่สื่อถึงความเป็นมิ้นท์เลยครับง่ายๆเลยนะครับคอนเซปต์นะออกวางจำหน่ายนะครับครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับในรูปแบบของ Eau de Parfum นะครับในขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะครับด้วยราคา เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาเซ็นทรัลนะก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบว่าค่อนข้างจะ high-end เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เนาะคอนเซปต์นะครับก็เป็นกลิ่นมิ้นท์ที่ทันสมัยขึ้นนะมีความ fresh spicy แล้วก็มีความ aromatic บ้างเล็กน้อยนะครับในตัวกลิ่น คือเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะ top note นะครับเป็นมิ้นท์นะครับแล้วก็ nutmeg นะครับหรือว่าลูกจันเทศนะ middle note นะครับเป็น rose นะครับกุหลาบแล้วก็เจอราเนียมครับ base note นะครับเป็น patchouli นะครับมีโน้ตเดียวเลยเป็นพิมเสนอย่างเดียวเลยนะครับกลิ่นเปิดจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะเราได้มาเป็นหลอดทดลองแบบนี้เนาะซื้อมาประมาณ สอง มิลลิลิตร นะครับก็ถือว่าราคาสูงพอสมควรนะหลายร้อยเลยนะตัวนี้นะซื้อมา สอง มิลลิลิตร เองนะครับ ก็กลิ่นนะครับเปิดเปิดปุ๊บเนี่ยคือมันเหมือนยาสีฟันมากอะ่ะคือมันเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นมิ้นท์ที่เย็นมากนะครับ แล้วก็จะมีความเย็นวาบที่ผิวเลยนะ แล้วก็จะมีความเขียวความเผ็ดเบาๆนะมันมีกลิ่นความเผ็ดเบาๆนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นลูกจันเทศ ซึ่งมันจะออกเป็นกลิ่นแบบเย็นๆซ่าๆออกแนวเป็นไม้ๆหวานๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ patchouli ที่ออกแนวเป็นกลิ่นแนว earthy นิดนึงอ่ะ คือเป็น patchouli เหมือนเป็นพิมเสนที่ยังไม่ได้ละลายน้ำอะครับ คือมันออกแนวเป็นพิมเสนแห้งเนาะ ไม่ได้เป็นพิมเสนที่หนักมากนะครับ แต่กลิ่นมิ้นท์เนี่ยจะหนักมากๆ แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ผ่านไปสักพักนะครับ เราจะได้กลิ่นกุหลาบโชยบางๆนะ โชยบางๆนะครับ กลิ่นผิวจะยังมีความเผ็ดนิดๆนะครับ แล้วก็ในบางขณะเนี่ยเราจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นยาสีฟันรสมิ้นท์แต่บางทีเนี่ยมันก็คล้ายๆกับไอศครีมมิ้นท์น่ะ คือมันมีความรู้สึกเป็นอะไรที่ดูเป็นมิ้นท์หนักๆ แล้วก็จะมีแทรกหวานนะครับ แทรกความเป็น floral นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฉีดบนเสื้อผ้าเนี่ยจะได้กลิ่นเจอราเนียมค่อนข้างชัด แล้วก็จะมีความแบบเป็นกลิ่นที่มีกลิ่นแบบมิ้นท์แล้วก็แป้งๆนะครับ นิดนึงนะ แห้งๆมีความกุหลาบนิดนึงนะ กุหลาบจะชัดมากนะครับ เวลาที่อยู่บนผ้าแต่ว่าตัวเนื้อกุหลาบเนี่ย มันเป็นเนื้อที่แบบว่าดูไม่ค่อยเยอะอ่ะแล้วก็มาไม่ค่อยนานด้วยนะครับ มาแป๊บเดียวเองเนาะ กลิ่นทองข้อพับนะครับ เป็นกลิ่นมิ้นท์ที่แห้งๆเหมือนกลิ่นยาสีฟันเลย คือจะบอกว่าเป็นอะไรที่ดมถ้าเกิดว่าเราแยกกลิ่นไม่ออกเนี่ย เราจะได้กลิ่นมิ้นท์อย่างเดียวเลยมั้ง คือมีความรู้สึกนะ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันคล้ายๆกับยาสีฟันมากๆอ่ะ คือยิ่งดมยิ่งเป็นยาสีฟันนะครับ ไม่ยาสีฟันก็สบู่อ่ะ คือมันจะออกแนวเป็นสบู่กลิ่นมิ้นท์หรือครีมอาบน้ำรสมิ้นท์แล้วก็ยาสีฟันนะครับ ประมาณนั้นเลยเนาะ feeling นะครับ เป็นกลิ่นที่เหมือนกับเพิ่งอาบน้ำแปรงฟันเสร็จใหม่ๆนะครับ สะอาดแล้วก็จะอยู่สบายๆนะครับ เป็นกลิ่นแนวแบบเหมือน barber shop นะครับ หรือไม่ก็เอ่อร้านทำผม ร้านแบบว่าอ่าสระนวดซอยอะไรประมาณนี้ คือมันจะเป็นแนวแบบเป็นกลิ่นมิ้นท์ๆน่ะ คือเหมือนกับเป็นกลิ่นของแบบน้ำยาที่ใช้สำหรับแบบล้างผมล้างหน้าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็แล้วก็จะมีเป็นกลิ่นที่แบบคล้ายๆกับร้านหมอฟันบ้างเล็กน้อยนะ คือมันจะเป็นลักษณะเออนั่นแหละเป็นมิ้นท์ๆน่ะ คือถ้าเกิดว่าใครชอบใช้ยาสีฟันกลิ่นมิ้นท์เนี่ยมันจะมี กลิ่นแบบนี้ครับ แล้วก็ไอติมรสมิ้นท์เนี่ยก็คล้ายๆอยู่ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยไม่หวานขนาดนั้นเนาะ กลิ่นนะครับผ่านไปประมาณชั่วโมงที่สองนะ กลิ่นมันจะเป็นมิ้นท์แห้งๆนะครับ แล้วก็จะมีความเป็นแบบ ดอกไม้เบาๆบางๆอะครับ เป็นดอกกุหลาบบางๆเนาะ แต่น่าเสียดายที่ดอกกุหลาบเนี่ยไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่เนาะ มันจะให้ความรู้สึกแบบ เป็นเหมือนดอกไม้แวบๆนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นที่ออกมาเป็นมิ้นท์แห้งๆมากกว่าเนาะ ชั่วโมงที่สามจะออกแนวเหมือนสบู่เลย คือคล้ายๆกับกลิ่นที่แบบ กลิ่นตัวของคนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จอะคือประมาณนั้นอะคือเป็นกลิ่นที่เหมือนมีครีมอาบน้ำติดผิวอยู่อะครับ เป็นเย็นๆเนาะ หลังจากชั่วโมงที่สามไปแล้วนะครับ กลิ่นก็จะออกแนวเป็นกลิ่นมิ้นท์เบาๆนะ แบบโชยๆมาตลอดเป็นมิ้นท์แห้งๆนะครับ ตัวนี้กลิ่นเนี่ยมีความ stable แล้วก็แบบเสถียรมากๆเลย คือมันจะได้กลิ่นมิ้นท์เป็นกลิ่นหลักครับ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบอาจจะออกมีความซ่าเผ็ดนิดๆของเจอราเนียมนะ แล้วก็จะมีความแบบเป็นกุหลาบเบาๆบนผิว ถ้าเกิดว่าดมใกล้ๆผิวนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของ nutmeg ซึ่งเป็นลูกจันเทศ ซึ่งมันจะออกเป็นลูกจันเทศที่ออกแนวแบบเป็นกลิ่นเหมือนไอเย็นๆนะครับ กับ patchouli ไอเย็นๆ คือมันเหมือนกับตัวโน้ตของ patchouli กับตัว nutmeg เนี่ย มันจะออกมาเป็นกลิ่นเย็นๆที่มันแบบไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะ แต่ว่ากลิ่นเด่นนะคือเป็นมิ้นท์มากกว่าเนาะ อืม scent นะครับคะแนนเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเนื่องจากกลิ่นมันเป็นอะไรที่ดู basic มากๆเลยนะ ผมให้ความรู้สึกว่ามันดูธรรมดานะ แต่ว่าดูความสะอาดเนี่ยมันสะอาดกินขาดเลย คือมันจะรู้สึกเหมือนเราแบบอาบน้ำตลอดเวลาเลยนะครับ มีความแบบคมกริบของกลิ่นนะ คือกลิ่นเนี่ยเปิดขวดออกมาเงี้ย แล้วดมนะยังไม่ทันฉีดเลยนะครับ กลิ่นติดค้างตรงหัวสเปรย์เนี่ยก็ยังแบบว่าได้กลิ่นชัดมากๆนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความแบบไม่ซับซ้อนนะครับ คม อ่า ได้เป็นกลิ่นที่เป็นมิ้นท์ที่ดูทันสมัยนะ คือมันเป็นมิ้นท์ที่แบบว่าไม่ดูแบบโบราณจนเกินไปนะ คือไม่ได้โดดซะทีเดียว คือมันจะมีความเป็น floral นิดนึง แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่กลางๆนะครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ มีความสุภาพแล้วก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายมากๆนะ ดังนั้นนะครับคะแนนความชอบกลิ่นนะครับ ผมให้อยู่ที่ สามจุดห้า ครับ สามจุดห้า นี้เป็นคะแนนที่อยู่ในระดับกลางค่อนข้างดีนะ คือเหมือนกับเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไรนะ layer ความซับซ้อนไม่เยอะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความชอบปานกลาง คือเป็นกลิ่นที่ชอบนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันธรรมดาไป คือยาสีฟันเราเนี่ยก็กลิ่นนี้นะ ครีมอาบน้ำเราก็กลิ่นประมาณนี้นะ พูดถึงถ้าเกิดว่าเราซื้อครีมอาบน้ำทั่วไปเนาะ ที่เป็นกลิ่นแนวเย็นๆของผู้ชายเนี่ย ก็จะได้กลิ่นประมาณนี้แหละ after shave อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นกลิ่นประมาณนี้ คือมีความรู้สึกว่าตัวกลิ่นยังดูธรรมดาเกินไป แล้วก็ยังมีความซับซ้อนไม่มากนะ พูดถึง แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ดมแล้วไม่รู้สึกแบบตะขิดตะขวง ไม่รู้สึกว่าฉุน ไม่รู้สึกว่าจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่ามันก็ธรรมดาไง ก็เลยให้อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ ไปถึง สี่ ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีความแตกต่าง ความคมคมจริงนะครับ แต่ว่ามันก็คมในลักษณะที่เหมือนกับยาสีฟันนะ ความรู้สึกนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ให้ได้เท่านี้จริงๆนะครับสำหรับตัวกลิ่นเนาะ versatility นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ สี่ ดาวครับ คือเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างจะหลากหลายพอสมควรเลย คือมันออกแนวเป็นแบบใช้งานในออฟฟิศก็ได้นะ เหมือนคนเพิ่งอาบน้ำไปออฟฟิศอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้พักผ่อนก็ได้นะครับ ใช้แบบว่าไปยิมก็ได้ยิ่งดีเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกลิ่นที่โดนเหงื่อแล้วหอมมากๆนะตัวนี้ แต่ว่า versatility เนี่ยให้อยู่แค่สี่ เนื่องจากว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างจะใช้ความสบายๆมากกว่าเนาะ กลิ่นนี้นะครับไม่เหมาะกับการไปเดทเลย กลิ่นแบบจะดูแปลกๆนะ เหมือนเราเพิ่งอาบน้ำไปเนอะ มันจะแบบว่าก็ไม่มีความมีเสน่ห์อะไรมากมายเนาะ กลิ่นนี้นะครับก็ไม่เหมาะกับงานที่เป็นทางการเนาะ มากๆอะไรประมาณนี้ มันก็ดูไม่ค่อยมีกาลเทศะสักเท่าไหร่นะ คือมันดูชิลเกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นแบบนี้นะครับผมก็เลยให้ versatility อยู่แค่สี่ ก็คือค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลาย แต่ใช้งานแบบเชิงจำเพาะเจาะจงไม่ค่อยได้นะ ก็เลยอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับสำหรับ versatility หรือว่าความหลากหลายในการใช้งานนะ Performance นะครับ ตรงนี้จะบอกว่ากระจายตัวได้รุนแรงมากๆนะ คือเปิดขวดปุ๊บเนี่ย ได้กลิ่นทันทีเลย คือแบบเปิดออกมาจากฝาเนี่ยอย่างเงี้ย คือได้กลิ่นเลยทันทีนะ แล้วก็ค่อนข้างจะกระจายแล้วก็แบบว่าอยู่ในภายในช่วงวงแขนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบกระจายตัวเบาๆต่อไปอีกในระยะที่แบบหนึ่งห้องก็ยังได้กลิ่นอ่ะ คือค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยคมชัดอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีกลิ่นกระจายตัวดีเนี่ยแบบว่าได้กลิ่นชัดๆเนี่ยไม่ต้องพยายามดมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนิดๆนะครับ ดังนั้นนะครับตัว performance เนี่ยเนื่องจากว่ากระจายได้ไกล แต่ว่าการกระจายตัวค่อนข้างจะคมได้ไม่นานนะครับ ก็เลยให้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ ก็คือเป็นการกระจายตัวที่ดีนะครับ เป็นการกระจายตัวที่ค่อนข้างดีเลย ก็เป็นอะไรที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ในที่ร้อนแล้วก็ในที่เย็นก็กระจายตัวดีครับ ในกลางแจ้งก็กระจายตัวดีตัวนี้นะ ให้ความสดชื่นมากๆนะครับสำหรับ Eau de Menthe นะ ตัวนี้นะ Long lasting นะครับ กลิ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ใช้งานจริงๆเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะ คือแล้วแต่วันเหมือนกัน บางวันเนี่ยผมก็ test ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงเนาะ ถึง ห้า ชั่วโมง บางวันก็อยู่ถึง หก ชั่วโมงเลยกลิ่นที่ค่อนข้างจะคมอ่ะ แบบไม่ต้องพยายามดมนะครับ แล้วก็กระจายตัวแบบให้เราได้กลิ่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกระจายตัวต่อไปอีกนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงชัดๆเลย แล้วก็ตามมาด้วยแบบกลิ่นที่ทิ้งผิวเป็นกลิ่นมิ้นท์แห้งๆนะครับ ออกแนวเป็นแบบเหมือนกลิ่นมิ้นท์แห้งๆอ่ะอยู่บนผิวนะ มากกว่า แปด ชั่วโมงนะครับ ตลอดวันนะครับ คือจะเข้านอนเลยจะอาบน้ำอะไรประมาณนี้ประมาณเที่ยงคืนก็สามารถจะได้กลิ่นอยู่นะ ผม test ประมาณ เก้าโมงกว่าๆนะครับ ก็กลิ่นเนี่ยยังได้กลิ่นถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ ก็แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเบาแล้วเหมือนกับแห้งติดผิวมากกว่านะครับ จะได้กลิ่นอีกทีก็ตอนอาบน้ำโน่นนะก็เป็นอะไรที่ติดผิวได้นานครับ แต่ว่าระยะใช้งานก็อยู่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับกำลังดีเนาะ มากกว่านั้นเนี่ยแปดชั่วโมงก็ยังพอไหวนะ ดังนั้นนะครับตัวนี้นะครับ long lasting ผมให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ ถือว่ามีการแบบว่าใช้งานได้ค่อนข้างทนนะครับ แต่ยังไม่ทนที่สุดนะ ประมาณนั้น ก็คือว่าทนแหละ แต่ว่ามันเป็นการทนที่แบบว่ากลิ่นท้ายๆพอประมาณชั่วโมงที่สี่นะเริ่ม drop บางๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยกระจายตัวดีได้สักเท่าไหร่นะสำหรับช่วงชั่วโมงท้ายๆนะ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ Eau de Menthe นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะ ก็ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ดู basic นะ เพียงแต่ว่ามันมีข้อดีที่ว่าตัวกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ดูธรรมชาตินะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรสังเคราะห์เลยนะครับ แม้กลิ่นจะดูเหมือนยาสีฟันนะ แต่ว่ามันก็เป็นลักษณะยาสีฟันที่ดูเป็นมินท์ที่ไม่ได้เคมีมากอะ่ะ คือมันดูไม่เคมีอะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยคือเหมือนกับน่าจะแพงที่ตัววัตถุดิบเองด้วยนะครับ ถึงจะได้ความแพงขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้เพื่อแบบว่าเอ่อเสริมบุคลิกความโดดเด่นอะไรที่แบบว่าเป็น เอ่อการเพิ่มในเรื่องของความเซ็กซี่หรือว่าในเรื่องของความภูมิฐานอะไรแบบนี้นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้เพื่อแบบว่าเป็นกลิ่นที่เหมือนใช้เป็น everyday use ให้มันอยู่นานๆหน่อย และให้ความรู้สึกเหมือนกับเพิ่งจะอาบน้ำอะไรแบบนี้นะทั้งวันนะ เป็นคนสายสะอาดอะไรประมาณนี้ และชอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มครับ เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยติดผิวค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะ แล้วก็ใช้ไม่ต้องเยอะด้วยครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สเปรย์เท่านั้นนะ กลิ่นก็ยังโชยแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะครับ พูดถึงก็ เป็นอะไรที่ไม่ต้องเติมบ่อยๆอ่ะสำหรับตัวนี้ ถือว่าน่าจะแพงในเรื่องความคงทนแล้วก็เรื่องของ performance แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณากันอีกทีสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ถ้าเกิดว่าเงินเหลือก็น่าซื้อนะ แล้วก็ถ้าได้ดีลดีๆก็น่าจะซื้อมาบ้างก็โอเคนะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้สะสมเป็นตัวหลักเลยอาจจะไม่นะครับ เพราะว่ากลิ่นก็จะดูเป็นเหมือนอาบน้ำมากเกินไปนะ คือเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นไม่ค่อยซับซ้อนด้วย ก็หวังว่านะครับรีวิวนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใครใช้อยู่หรือว่าใครมี plan จะใช้หรือว่าเคยไปลองมาแล้วนะ คิดเห็นอย่างไรกับกลิ่นนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้ครับ อย่าลืมครับกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถติดตามพูดคุยกันได้นะครับ ผ่าน Facebook และ Instagram แอท อินเซนส์ ที เอช นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Love me right. Someone's gonna love me right.